รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไป ชีวิตต้องไปความใจออกไป Say
สนับสนุนรายการโดยบางกอกแอร์เวย์ สนับสนุนรายการโดย Club Med Kani สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ SayHi ค่ะ ในค่ำคืนวันนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ ติ๊กได้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ มาหลายต่อหลายทริปค่ะหลายคนบอกเอ๊ะไม่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหรอวันนี้ค่ะเลิกงามยามดีนะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ติ๊กพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ที่สาธารณรัฐ maldives นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกาะสวรรค์นะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนต้องการจะมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ ใครที่เคยมาท่องเที่ยวแล้วก็ยังอยากกลับมาท่องเที่ยวอีกเหมือนกับติ๊กนั่นเองค่ะ แต่ว่าการท่องเที่ยวของติ๊กในวันนี้นะคะ ถ้าเที่ยวคนเดียวก็คงจะไม่สนุกติ๊กกันเลยนะคะ นัดกับสาวๆอีก 2 คนด้วยกันค่ะ เพื่อมาสร้างบรรยากาศนะคะ ให้ท้องทะเลของเรานั้น ดูสดใสสวยงามมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ว่าสิแขกรับเชิญสองสาวของติ๊กนั้น ลงจาก airport ปุ๊บหายเลยหรือว่าเห็นท้องทะเลแล้วรีบไปถ่ายรูปก็ไม่รู้เดี๋ยวไปตามหานะคะ ว่าแขกรับเชิญติ๊กคือใครกันค่ะ สบายดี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 
ทำไมไม่ลงมานั่งตะข่ายกับพวกเราล่ะคะ
กลัวลงไปสามคนตะข่ายขาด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  เอางี้ยกห้องนี้ให้หนูสองคนได้นอนเล่นกัน
เอ๊ะ
เย้
เราต้องแสดงความเป็นเจ้าของแพร
เดี๋ยวพี่ติ๊กไปนอนที่เราเองก็ได้
อ๋อไม่ใช่
จะดีเหรอคะ
มีเปรย์
อ๋อ
โอ้โห จริงแล้วอ่ะติ๊กเป็นคนตัก แต่ว่าติ๊กไม่กล้าชิมก็เลยบอกว่า
เอามาให้น้องทดลอง
โยนให้น้องกิน
ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยชิมเลยโหแต่ก้อนใหญ่มากอ่ะ อยู่นี่นี่เองสวัสดีค่ะ ขอแทรกนิดนึงและนี่ก็คือนะคะสองสาวของติ๊กนะคะที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พริมพนิมาพันเจริญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แพรพิชาภาค่ะ
สองสาววันนี้นะคะจะมาช่วยเราในการสร้างบรรยากาศให้ท้องทะเลนะคะ maldives ที่สวยอยู่แล้วนะคะ ให้มีสีสันสดใสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นค่ะว่าแต่ทำไมถึงหนีพี่ติ๊กมาที่ท่าเรือก่อนเลยเนี่ย
เพราะว่าหนูจะไปแล้วค่ะ หนูจะไปที่พักแล้วค่ะ
หนูตื่นเต้นหนูเห็นน้ำใสก็เลยวิ่งมาดูก่อน
อ๋อ นี่เพิ่งมาครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนงั้นถ้ามาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะจัดให้เต็มเลยค่ะ เพราะว่าที่เกาะที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะคะ ที่นั่นมีกิจกรรมนะคะ แล้วก็ห้องพักสวยๆรอต้อนรับอยู่นั่นเองค่ะ ที่ที่เราพักนะคะชื่อว่า Club Med นะคะ แห่งเกาะคานี้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงเรือกันแต่ว่าวันนี้นะคะ เรามาท่องเที่ยวภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า
สามสาวสายชิลพริ้วระล่องท่องฟองคลื่น
สามสาวสายชิลพริ้วร่องท่องฟอง
โอ้โห
ค่ะ เป๊ะ
ถ้าไม่เป๊ะเนี่ยนะ ไม่รู้จะว่าไงและน้องนัทที่ได้พูดหมดเลย
ริ้ว
เอาไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
ไปกันค่ะ ตรงนู้นท่าติดกันเลย
ไป ไป
ไปเราไปที่ท่าเรือกันค่ะ แต่ละบริษัทนะคะเขาก็จะแบบว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีเรือของเขามารับแขกค่ะ เวลาดิวนะคะ ก็ต้องดิวให้ครบแพ็กเกจด้วยไปเลยไปเลยไปเลยต่อคิว ไปเราลงเรือกันดีกว่า เพราะว่าจะมีผู้โดยสารที่ร่วมกับโรงแรมของเรามาอยู่ด้วยค่ะ
กี่นาทีถึงคะ
25 นาทีไป
5 นาทีได้ไหมอ่ะ
5โอ้ย25 นาทีก็เร็วแล้ว
ใจร้อนมาก
ตอนนี้นะคะก็เรือออกจากท่าเรียบร้อยแล้วค่ะ มุ่งหน้านะคะ ไปเกาะคานี้เป็นที่ตั้งของ Club Med นั่นเองค่ะ และข้างๆนี้นะคะคือคุณปูเป้ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะที่มารอต้อนรับค่ะจากทาง Club Med ค่ะน้องๆค่ะฝากตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะที่นั่นเตรียมทุกอย่างพร้อมเลยใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมทั้งกลางวันกลางคืนปาร์ตี้ dance พร้อมค่ะ
ว้า วงั้นเต็มที่งั้นเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะคะ ใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
25 นาทีก็จะไปถึงแล้วล่ะค่ะ ไม่ไกลเลย
โอ้ 25 นาทีเลยเหรอคะ
โอ้โห จะหมดแล้วกว่า 25 นาที ดูวิว ดูวิว
หนูอยากไปถึงแล้วอ่ะ
อันน่ะ หลับตา 5 นาทีเมาเรือแป๊บเดียวเอง <laughs>
เครื่องนี้ให้กิน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นที่นั่นนะคะเขาเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับเราแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ เย้ ถึงแล้วค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
Welcome สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเรามาปุ๊บนะคะ ก็จะมี GO ก็คือย่อมาจาก General Organizer ค่ะ ที่เขาจะทำหน้าที่ดูแลนะคะ ลูกค้าตั้งแต่จริงๆแบบตั้งแต่ไปที่รับที่ท่าสนามบินนะคะ พาขึ้นเรือมาต้อนรับนะคะ แล้วก็จะดูแลไปถึงห้องหับนะคะ ไปแนะนำตามห้องอาหารต่างๆ ให้เราได้รู้จักด้วยรวมทั้งถ้าเขาว่างนะคะ ก็จะมานั่งปาร์ตี้กับพวกเรา รวมทั้งโอ้โหทำหลายอย่างมากเลยนะเต้นด้วยใช่ไหมคะ
ทำหลายอย่างค่ะ
พูดไทยได้ด้วย
อ่า
เป็นคนไทยค่ะ
ใช่
คนไทย
อ๋อใช่ใช่ที่นี่มีคนไทยกี่คนคะ
มี5 คนค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้ามาแล้วสื่อสารไม่รู้เรื่องมีน้องๆคนไทย 5 คนรอต้อนรับ แต่ตอนนี้พวกเราอยากไปดูห้องพักไปดูสถานที่เพราะว่าเด็กๆตื่นเต้นมากเลยค่ะพาไปลืมเลยเนี่ยชื่ออะไรคะ
ค่ะโอเคค่ะ แจกันค่ะ
GO ของเราวันนี้คือน้องแจกันคุณแจกันนั่นเองค่ะ ไปกันค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
สนับสนุนรายการโดย Club Med Kani
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะมีการทำการให้ welcome drink นะคะ
โอ
ต้อน้รับ อันนี้คือ GO ของเรานะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้โห G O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  นี่แบบว่าทั้งนานาชาติด้วยแล้วก็ดูแบบว่าเป็นวัยรุ่นมากเลยเนาะคุณเสื้อขาวใครอะคะ
นี่ค่ะคือคุณบาร์กนะคะ เขาเป็น
อ๋อ
Chef de Village นะคะ หรือเป็น Director ของที่นี่
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัว ค่ะ สวัสดี ค่ะ
Welcome, welcome to Club Med team. We just want to say
โอ้
welcome to your home, welcome to Club Med, welcome to Club Med Kani!
เนี่ยก็กล่าวต้อนรับนะคะ welcome แบบว่ามาถึงบ้านมาถึงบ้านของเขา to Club Med นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็มีเสียงตบมือต้อนรับนะคะให้กับพวกเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you.
ขอบคุณค่ะ Thank you so much แต่ว่าไม่ใช่เป็นพวกเราอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเวลานักท่องเที่ยวที่มานะคะเขาก็จะมีการต้อนรับแบบนี้ทุกคนก็จะแนะนำ GO ทุกๆท่านนะคะ รวมทั้ง Head ของเขานะคะ แล้วก็จะมาคลุกคลีกับแขกตลอดของทริปที่พวกเรามาพักนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลกับน้องแจกันกันค่ะ
ก็เดี๋ยวนะคะจากกันก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Club Med นะคะว่า
ค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง มีอะไรตรงไหนที่เราทำได้ในนี้บ้างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแพ็กเกจเริ่มจาก reception ก่อนเลยนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นป้าย reception นะคะ ก็จะเป็น main reception ตรงนี้ เราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลย อะไรขาดเหลือต้องการอะไรมาหาเราได้นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับ reception เนี่ยเราก็จะมี ห้องอาหารนะคะ ชื่อว่าเป็นmain
ค่ะ
restaurant ก็จะเป็นบุฟเฟ่จะมีอาหารเช้ากลางวันเย็นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ด้านนู้นนะคะจะเป็นห้องอาหารคานดู เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวตรงนั้นกันเพราะว่าตรงนี้จะปิดแล้วนะคะ เราจะไปทานตรงคานดูกัน
แต่ all inclusive นี่คือเราสามารถทานได้ทุกห้องอาหารหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ห้องอาหารเครื่องดื่มทุกอย่าง all inclusive แล้วก็จะมีกิจกรรมเช่นพวกsnorkeling
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ sailing แล้วก็ kayaking ก็จะเป็นClub Med ที่เป็น
รวมอยู่ในทั้งหมด
รวมในแพ็กเกจแล้วนะคะ
ว้าว
แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายเช่น jet ski หรือว่าเป็น parachute หรือว่าเป็น กิจกรรมที่เป็น extra ต่างๆเนี่ยเราจะมีเป็นของในส่วนของ Discovery Center นะคะ ก็จะมีการเสียตังค์เพิ่มตรงนู้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากิจกรรมที่นี่เยอะมากก็ลองดูว่าสนใจทำอะไรนะคะ
เอาแหละตอนนี้ GO นะคะเขาอธิบายเด็กๆได้หมดแล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรก่อนมาถึงอย่างแรกเนี่ยอยากทำอะไร
ดูที่พัก
อยากไปดูห้องพัก
ดูที่พัก
โหพร้อมกันเลยเหรอ
สวยมาก
ดูที่พักแบบที่มันอยู่กลางทะเล
ไปดูก่อนใช่
งั้นเราพาไปดูแต่ว่าน้องๆสองคนไม่นอนนะพี่ติ๊กนอนแทนโอเค
ไม่โอเค
เฮ้ยไปดูก็ไปดูดิอยากดูห้องพักไม่ใช่เหรอ
อยากนอนด้วย
ถ้าอยากดูก็ให้ไปดูแต่พี่ติ๊กอยากนอนงั้นไปเลยดีกว่าไป
นอนด้วยด้วย
ห้องนอนที่นี่นะคะน่าพักผ่อนมากๆเปิดประตูปุ๊บนะคะเราจะเห็นเตียงนอนเลยเห็นไหมสามารถตื่นเช้ามาปุ๊บนะคะเปิดประตูผ้าม่านเราปุ๊บจะเห็นท้องทะเล แล้วก็เดินโอ
หาดทรายขาว
้ยตรงนี้ก็โรแมนติกแล้วที่นี่นะคะเราสามารถพัก3 วัน 2 คืนในราคา 40,000 บาทนะคะแต่รวมทั้งหมดนะคะทั้งห้องพักอาหารการกินนู่นนั่นนี่ใช่2ท่านนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วที่
Activity
Club Med นี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะมีเงินเพียง 30,000 บาทก็มาท่องเที่ยวได้แล้วล่ะค่ะที่นี่เรียกได้ว่า all inclusive ทุกอย่างคือเรารวมทั้งอาหารที่พักทุกอย่าง
รวมทุกอย่างไว้แล้วจ่ายทีเดียวแล้วก็เที่ยวทีเดียวยาวๆไป
ใช่เลย ยาวไปไหน
ติ๊กขา
เนี่ยยาวยาวแค่ตรงนี้นะคะ
อย่า อะไรคะ
อยากเข้าไปดูแล้ว
อ่ะเข้าไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นห้องพักของพวกหนูเลยค่ะ
ไม่เอาค่ะพี่ติ๊กเราต้องมีมากกว่านั้น
ไม่ใช่ เขาบอกว่ามันมีอีกไทป์หนึ่ง
ใช่
เฮ้ย
เราเข้ามาดูเฉยๆก่อน
คนเราต้องพักหลากหลายระดับเดี๋ยวพี่ติ๊กไปลองอีกแบบนึงคือเราคนเราจะต้องแบบมีอะไรที่แบบไปบอกคุณผู้ชมได้ว่าพักแบบ
จะร้องไห้
ไม่เป็นไร
ดราม่า
อยากไปด้วยอะค่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวพาไปอีกห้องหนึ่งกันค่ะ
ไปดูอันนี้ก่อน
เขาก็ตกแต่งเข้ากับบรรยากาศริมทะเล สบายๆชิคๆนี่ไปดูห้องน้ำกันนะคะ
โหมองออกไปเห็นทะเลเลยอ่ะ
อันนี้เป็นห้องพวกหนูเห็นไหมเขาทำให้สีชมพูเลยเป็นผู้หญิง
อะไรนะแพ้ได้ยินหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เอาห้องพวกหนูไง
โอ้
ไปดูห้องน้ำเลยดูห้องน้ำห้องน้ำสวยมากเลย
ย ไปพาไปดูห้องน้ำก่อน
ได้ข่าวว่าอาบน้ำไปแบบ
ไปดูห้องน้ำหลอกนางแล้วเราไปลากูนกันดีกว่า
นมเย็น
โอ้นี่อาบ outdoor
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจ๋งมาก อาบ outdoor ไปอีก
ก็คือ อาบแล้วก็มีเพื่อน
เพื่อนแอบมองได้เบาๆฮัลโหลเธอว่าไงบ้างน้ำเย็นไหมอะไรอย่างงี้
แล้วแอบบอก ถ
มาดูวยนะ
ก
ชิลค่ะ
เขาวัดใจกันเขาเป็นห้องวัดใจ
วัดใจ
คู่รักหรือเปล่า
วัดใจคนอาบหรือวัดใจคนดูไม่รู้
วัดใจคนดู
ว่ากล้าดูไหมอะไรอย่างนี้
ถูก
แต่เขาก็มีให้ครบทุกอย่าง
ใช่ ใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลากูนกันต่อค่ะ
คือห้องนอนของเราใช่ไหมคะ
ถูกปากันค่ะ
ไปค่ะ
เราจะเดินผ่านไปถึงลากูนเนี่ยก่อนถึงลากูนเราก็จะเจอกับแบบว่า แมนต้า
แมนตาลาว
ห้องอาหารแมนต้าเลาส์เนี่ยก็คือจะมีอาหารไว้บริการพวกเราอีกเป็นอาหารว่างช่วงบ่ายๆก็จะแบบเป็นช่วงจิบชากับขนมหวานขนมอ
ค่ะ
ร่อยๆ
ชอบเลย
อยากรู้ว่ามีอะไรมาบ้าง
แล้วอยู่ตรงนู้นเองค่ะปะ
เครปค่ะเครป
เฮ้ยอะไร โห
ตู้หู เครปค่ะ
นี่ ฉุดตามกลิ่นเลยนะเรา
เราต้องแวะ station นี้แน่นอน
หอมหัวเหลือเกิน
โอ้โห เดี๋ยวสั่งแล้วก็ไปนั่งทานที่เล้าก็แล้วกันเนอะที่นั่นเย็นๆ โอ้ยดูช็อกโกแลตเขาปาดดิเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
ช็อกโกแลตค่ะ
โอเค two chocolate and one honey yeah โอเคงั้นไปเดี๋ยวพี่ติ๊กมาเอาฮะไปนั่งรอกันดีกว่าป่ะ มาถึงแล้วแมนด้าเราชนั่นเองค่ะไปข้างหน้าจะมีเตียงนอนให้นอนชมบรรยากาศด้วยค่ะ
ขนม
นี่มาอีกมุมหนึ่งค่ะ เป็นยังไงคะฝั่งนี้นะคะเราจะสามารถนั่งจิบกับบรรยากาศนะคะข้างในก็มีเครื่องดื่มไว้บริการด้วยแล้วก็สามารถเนี่ยค่ะนั่งตรงเปลหรือตรงตะข่ายเนี่ยค่ะมองเห็นวิลล่าลากูนของเรานะคะที่พักตรงนี้สวยงามมากยาม
เปลตาข่าย สวยมาก โอ้ยสวยมาก
พระอาทิตย์ตกดินก็สวยงาม
ใช่ค่ะ
ใครจะไปเอาเครื่องดื่มใครจะจับจองที่นั่งได้เลยกระโดดลงไปได้เลย
ลองลงไปได้ไหม
ไม่กล้ากระโดดใช่ไหม อ้ายนี่มันขาด ดีป่ะ
ดีค่ะ
อันนี้แดดช่วงบ่ายนะคะ ช่วงที่เรามาถึงเนี่ยอาจจะดูแรงแต่ถ้าช่วงเช้านะคะ คุณผู้ชมถ้ามาท่องเที่ยวหรือน้องๆเนี่ยตื่นเช้ามาก็จะได้แบบว่าแสงที่นุ่มนวลถ่ายรูปสวยงามมากค่ะมุมนี้ เห็นไหม
น่านอนเนาะ
น่านอนไหมลมดีเนาะลมไม่เหนียวเลยอะ
นอน นอนดู ใช่ นอนดูพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้ นี่โพสเล็ก
แต่ตอนนี้เรารอเครปช็อกโกแลตของเรา
ๆใช่
โอ้โหนอนรอเลย
แต่เครปอาจจะได้
แม่คุณเดี๋ยวเดินไปเอาให้ก็ได้แต่แม่คุณนอนกิ้งสักขนาดเนี้ย สบายดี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 
ทำไมไม่ลงมานั่งตะข่ายกับพวกเราล่ะคะ
กลัวลงไป3 คนจะขาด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 
เฮ้ยคือดีมาก
ในที่สุดเครปที่เราสั่งก็ทยอยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิม้
เย
เครปกันแล้วก็กับบรรยากาศนะคะ แล้วก็มีน้ำชิลๆ fruit punch นะคะ
ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูจะออกจากห้องนอนไปตอนไหนไปกินอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ dance เสร็จตอนกลางคืนเขาก็มีแบบว่า noodle แบบว่าบาร์
Noodle bar
มีให้หมดทุก ช่วงเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
คือมาอยู่ที่นี่
ไม่มีทางอด
ไม่หิวไม่อด
ไม่มีทางหิว
ไม่อด และสนุกทั้งวัน
มีแต่พุงกลาง
ดูชิมเครป
ชิ้นนายใหญ่สุดเราให้
เฮ้ยอย่างนี้อย่าเพิ่งถ่ายรูปสวยจะตายนี่เห็นเป้า
มันใช่เหรอคะถือน้ำส้มมันสวยกว่านะ
เดี๋ยวเรารอเข้าไปลากูน
ค่ะ
ไปดูห้องนอนของเราแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วก็เตรียม
เตรียมตัวสำหรับค่ำคืนนี้
เพราะว่าที่นี่นะคะทุกค่ำคืนเนี่ยค่ะเขาจะมีธีมขึ้นมานะคะ GO เนี่ยค่ะเรา GO ก็จะมีการแสดงนะคะแล้วก็ทำให้คนที่มาพักเนี่ยค่ะมีกิจกรรมมีการเต้นรำแต่ละวันก็จะมีการเปลี่ยนธีมเปลี่ยนสไตล์กันไปค่ะทำให้มาเที่ยวที่เนี่ยเพลิดเพลินสนุกไปแต่ละวันด้วย
นี้คืนนี้เราก็จะได้เห็นพี่ติ๊กโชว์สเต็ปใช่ไหมคะ
ใช่ step dance มากขั้นเทพเลยแหละ
อยากไปดูห้องแล้วอ่ะ
นี่ฉันจะมาฮันนีมูนคนเดียวนะเนี่ย
ขอตอบไป
โอเคโอเคโอเคพามาแล้วนี่เนาะ
ค่ะ
พามาแล้วก็ต้องเอาไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวรีบกินเสร็จแล้วไปที่ห้องกันค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
อ่ะหลังจากที่เราได้พักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องๆไปที่ห้องลากูนะคะนี่ไม่หลอกแล้วเพื่อนสองคนจะได้แบบว่าพักผ่อนกันสักนิดนะคะ เก็บข้าวเก็บของค่ะ
เย่
แล้วตอนเย็นนะคะ เราก็ไปหาอาหารอร่อยๆทานกันอีกหนึ่งรอบที่นี่เขาบอกว่าใช่ที่เนี่ยกินนอนกินนอนเล่นกิจกรรมมาพักผ่อนเต็มที่ไปผูกห้องลากูนกันค่ะ
อร่อย ไปค่ะ
เชิญเลยค่ะ นี่ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไม่ต้องแบบว่าลากกระโปรงกระเป๋าเลยนะคะตั้งแต่ที่สนามบินค่ะเขาก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ ไว้บริการจะแปะป้ายกระโปรงกระเป๋าของเราให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นจะมีพนักงานค่ะ เอากระเป๋าของเรานะคะ มาไว้ที่หน้าห้องที่เราพักเลยค่ะ ไปงั้นตามเด็กๆเข้าไปด้านในค่ะ
พี่ติ๊กเข้ามาแล้ว
ฮะ
ติ๊กมาดูแล้วห้องสวยมากเลยอ่ะ
เย้เป็นไงล่ะชอบไหมนี่เป็นลากูนของพวกเรา
โหวิว
ห้องนอนห้องนี้นะคะเปิดหน้าต่างออกมาเราก็จะเห็นวิวเหมือนเดิม
ชิลอ่ะ
เหมือนกันไม่ใช่เหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนกันแต่อันนี้คือลงน้ำเลย
ใช่
ใช่นี่ไปดูห้องน้ำห้องพักทุกอย่างน่าแบบว่าน่าพักผ่อนมากเนี่ย
ไม่มีทราย
โอ้ใหญ่มากเลย
โอ้ยดูวิวดิ
เฮ้ยวิวดี
โอ้
พี่ติ๊กขา
ย
นี่เป็นไง
ดูสิ
ว้าว
เป็นไงล่ะใครอยากจะแช่อ่าง
ฟินมาก
ใครอยากเป็นเด็กติดอ่างได้เลยนะคะ เพราะว่าแช่ไปก็มองธรรมชาติได้
แต่ว่าเวลาอาบเนี่ยต้องรุ่นมานิดนึงนะคะ
ทำไมไม่จะปกโป
ไม่ใช่
อ๋อมันมีอาบน้ำแบบ
อะไรสงสารคนหันมา
ใช
นั่นด้วยแบบ
มอง
่ ก็มีแบบ shower ด้วย
shower
ยืนอาบน้ำหรือจะแช่นี่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะลงไปเล่นข้างล่างเลยก็ได้สบายมาก
โอ้ยดีจังห้องนี้ดี
ชอบไหม อ่ะ
ดี
มาก
ชอบ
เอางี้ยกห้องนี้ให้หนูสองคนได้นอนเล่นกัน
เอ๊
เย้
เราต้องแสดงความเป็นเจ้าของแพร
เดี๋ยวพี่ติ๊กไปนอนที่เราเองก็ได้
อ๋อไม่ใช่
จะดีเหรอคะ
มีเปล
อ๋อ
โอ้โห เอางี้เดี๋ยวพี่ติ๊กปล่อยให้น้องๆนะคะ
เด็กบาลิกัว
เสพกับบรรยากาศได้ relax นะคะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอยากจะทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปดินเนอร์กันตอนเย็น
ได้เลยค่ะ
มีปะการังด้วยอ่ะ
โอ้ย
ปริงตอนนี้นะคะ พวกเราสามสาวค่ะ ก็เปลี่ยนตัวเองเรียบร้อยค่ะ อย่างสวยหรูเลยนะคะ เพราะว่าแขกที่มาเนี่ยแต่ละคนนะคะ ตกดึกเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแต่งตัวกันสวยหรูมานั่งรับประทานอาหารกันนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารในห้องนี้
ห้องเวลลี่
ใช่ห้องเวลลี่นั่นเองค่ะ ก็เป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ที่มีอาหารหลากหลายชนิดเดี๋ยวเราเข้าไปทานก่อนเนอะ
ใช่ค่ะเอาแรงค่ะไป
เอาแรงค่ะไป มาดูอาหารว่าใครชอบอะไรนะคะ ก็เลือกตักกันได้เลย มีทั้งอาหารคาวหวานนะคะ อาหารร้อนเลือกกันเลย
อันนี้เย็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราแยกกันตักอาหารแล้วไปเจอกันที่โต๊ะนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยปะลุยกันค่ะ ก็มีหลากหลายซุ้มอาหารให้เราเลือกรับประทานนะคะ มีผลไม้ขนมมากมายเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละซุ้มมีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆสองสาวเดินหายไปแล้ว ไปตักกับข้าวแล้ว
ของหวานน่ากินมาก
เราจะอ้วนไหมเรา
เฮ้ยนานๆทีมาเที่ยวต้องกินของหวานบ้าง
โอ้ช็อกโกแลตเราอะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เราต้องกินของคาวก่อนเนาะ
เราต้องกินของคาวก่อน อันนี้แบบใจง่ายมากเห็นปุ๊บอยากกินเลย
คือมันน่ากินมากนะ
Floating Island
ฟองดูช็อกโกแลตฟองดูของโปรดเลยอ่ะ ทุกคนมารอเยอะเลยนะคะ
เดินกินเล่นไปด้วยแล้วก็ตักไปด้วยดีกว่าค่ะ อันนี้เนื้อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มอาหารจีนค่ะ ว้ายหล่นหล่นหล่น ตรึงและนี่ก็คือเมนูที่เราตักมาค่ะ เรียกได้ว่ามีทุกอย่างเราก็ตักมากันทุกอย่างโดยที่ไม่ได้สามัคคีกันเลย
หยิบทีละอย่างสองอย่าง
แต่ในที่สุดก็
ค่ะ
คาดว่าเป็นทุกอย่างของทุกเมนูที่เขาจัดไว้เลยนะคะ
เลือกไม่ถูกเพราะมันดูน่ากินทุกอันเลยค่ะ
เรามาแนะนำคุณผู้ชมทีละอย่างกันไหม
ใช่ค่ะพิมพ์ขอนำเสนอก่อน
เอาเลยแนะนำ
นี่จานนี้ค่ะ ปลากระเบนนึ่งค่ะ
เคยกินไหม
ไม่เคยกินไม่เคย
จริงๆแล้วอ่ะติ๊กเป็นคนตัก แต่ว่าติ๊กไม่กล้าชิมก็เลยบอกว่า
เอา
โยนให้น้องกิน
ชิมเลยนะคะ
ชิมเลยชิมเลยโอ้แต่ก้อนใหญ่มากอ่ะ แรปอร่อยไหมอ๋อยัง
ยังไม่เคี้ยวเลย
อร่อยนะ
เฮ้ย
มันเหมือนกับอะไรคะ
เนื้อเป็นยังไง
แต่ว่ามันจะมีเส้นใยอยู่ข้างในเยอะๆ อยากให้ลอง
อยากรู้อยากรู้
ลองไหมนิดนึง
มันมีกลิ่นอะไรของมันก็ไม่รู้อะค่ะแต่ก็หอมดี
กลิ่นปลา
มีซอสส้มใช่ไหม
ไม่กลิ่นเนยหรือเปล่านี่มันไม่เนยค่ะเนยผัดเนย
ต้องลองกิน อ๋อใช่กลิ่นเนย
กลิ่นผัดเนยค่ะ
เอาเลยลองดู นี่ก็เป็นเมนูปลากระเบนนึ่งนะคะเป็นอาหาร special ของที่นี่เรียกได้ว่านานาชาติมากแล้วก็มีทั้งนี่ค่ะปลาทูน่าสเต็กปลาทูน่านะคะแล้วก็มีข้างหน้าเป็นโฟกรา
ใหญ่มาก สามห่านค่ะ ใช
น่ี่ทุกเมนูนะคะมากอันนี้อะไรแนะนำเลย
นี่หอยทากค่ะ
ชิมเลยชิมเลยเป็นยังไงรสชาติ
เป็นหอยทากงั้นขอชิมก่อนละกันจริงๆอะไม่เคยกินหอยทากมาก่อนแต่เคยมีคนบอกว่าอร่อย
เฮ้ยเคยทานเราเคยทานอร่อยมากไม่รู้ที่นี่จะเป็นไงขนมปังด้วย
มันก็คือ escargot ใช่
อ้าว
ลองชิมดู
เป็นไง
โอเค
มันเหนียวเหนียวค่ะ ปกติฉันไม่ค่อยทานหอย
แล้วก็จะมีเมนูทั้งแบบว่าเนี่ยก็ตักเป็นไก่ย่างด้วยนะคะเป็นอาหารเอเชียก็มีเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเป็น
ทูน่าซาชิมิ
ปลาดิบ
เป็น
ค่ะ
นะคะเป็นอาหารญี่ปุ่นก็มีค่ะก็เรียกได้ว่ารวมหลากหลายเมนูมีเส้นพาสต้านะคะ
ซาชิมิใช่ ค่ะ
นี่เป็นแบบนี้
พิซซ่าก็มี
ก็เป็นอิตาเลียนเรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะมีอาหารอร่อยๆให้เรารับประทานทุกมื้อเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราชิมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอกินเลยได้ไหมคะ
ได้
ไม่ชิมใช่ไหม
ไม่ชิม
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นกุ้งแต่ว่ามันไม่สุกมากลองกินดูมันกรอบ เดี๋ยวพวกเรานะคะสามสาวสายชิลพริ้วระร่องท่องฟองคลื่นอาจจะนั่งชิมอาหารกันไปนะคะทานให้อิ่มนะคะเก็บแรงเอาไว้และไปนอนพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะคะที่นี่มีกิจกรรมมากมายใครอยากทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ท้องฟองคลื่น
อยากพายเรือคายัก
อยาก snorkeling ค่ะ
โอ้พี่ติ๊กอยากนอนงั้นเราจะส่งสองคนไปทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ไม่ได
เราข้ย่อนค่ะขย่อนไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ค่ะเราต้องทำกิจกรรมตามสโลแกนเราค่ะเพราะสามสาว
อ๋อ โอเคยอมงั้นเดี๋ยวเก็บแรงรีบทานแล้วไปนอนพักแล้วพรุ่งนี้เช้าเราไปทำกิจกรรมกันค่ะ
ค่ะ เฮ้
ตอนนี้ขอมาหม่ำก่อนนะคะเก็บแรง
กินก่อนน่ากินไม่ไหวแล้ว
วันศุกร์หน้าห้ามพลาดนะคะสามสาวของเรานะคะก็จะพาไปตะลุยกิจกรรม outdoor กันค่ะจะโหดมันฮาขนาดไหนนะคะก็ต้องติดตามค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอพักสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ามาพบกับ sayhi New Generation ค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปแต่ใจออกไป say.